จู่โจมทีมของฉัน นี่ลุมขยี้เจ้าบอสตัวใหญ่สาดพลังเวทเข้าไปแบบมากมายเฮ้ยเป็นตัวสีม่วงโคตรเท่ร่างสุดยอดเฮ้ยเท่สุดๆไปเลยอือหือตัวเทพมาแล้วเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋มาไปนะครับกับเกม Rise of Stickman ทีมตัวไม้ขีดออกสู้รบนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าผู้บัญชาการของพวกทหารตัวไม้ขีดนะครับก็จะคล้ายๆกับเกมตัวไม้ขีดสู้รบแบบอื่นๆนะครับผมแม่แต่ว่าภาพเกมนี้ค่อนข้างจะน่ารักเดี๋ยวเราจะต้องทำการปกป้องเมืองแล้วก็ส่งทีมทหารของเราออกไปจัดการกับพวกคู่ต่อสู้ให้สิ้นซากกันไปเลยนะก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการออกสู้รบในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนเริ่มมาปุ๊บเขาให้เราทำการปล่อยเจ้า miner มาก่อนเฮ้ยปล่อยมาแล้วตัวขุดแร่อืมเก็บเกี่ยวทรัพยากรแล้วก็ส่งทหารออกมาสองตัวใช้ประมาณสามก้อนอือหือคริสตัลเฮ้ยพวกศัตรูก็กำลังเก็บเกี่ยวมาเราจะส่งตัวเก็บเกี่ยวมาเพิ่มมานี่ทหารอีกสองตัวรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนอืมออกมาแล้วจากนั้นก็ attack ไปเลยเพื่อนลุย มาแล้วจ้าทีมทหารฟันมันโอ้โหเลือดกระฉูดอุ้ยโดนธนูยิงนี่ทำลายป้อมมันเพื่อนโอ้โหป้อมยุบแม่เล่นง่ายๆสบายๆนี่เก็บตังค์ครับผมเอาละตอนนี้ก็มาปล่อยตัวขุดมาก่อนให้มันเก็บเกี่ยวแบบรวดเร็วว่องไวแล้วก็ส่งทหารมาอีกสักสามตัวนี่น่าจะสามารถจู่โจมมันได้อยู่จู่โจมก่อนได้เปรียบเพื่อนไปทำลายมันโอ้ยหนีหรือเปล่าไม่หนีโดนฟันนะเพื่อน มาสามตัวอืมลุมฟันโอ้โหเฮ้ยเลือดโคตรอึดธนูยิงไม่ตายด้านบนตายแน่เพื่อนเออ เอาละคราวนี้ก็ทำลายฐานของศัตรูอุ้ยมีตัวธนูมาแล้วเพื่อนโอ้โหด้านบนตรงนี้เป็นพวกพลังพิเศษของเทพเจ้าเดี๋ยวค่อยว่ากันเราจะส่งตัวเก็บเกี่ยวมาเพิ่มให้ได้จำนวนแบบว่าเยอะๆไปเลยนะเอาละจากนั้นพลทหารออกมาก่อนปกป้องฐานสองตัวพลธนูตัวหนึ่งนี่น่าจะกำลังดีไหนดูสิอุ้ยศัตรูก็เฮ้ยมีพลธนูมาด้วยเอาละพลธนูมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน defense ป้องกันฐานจึกจึกเฮ้ยมันมีตัว giant มาด้วยระวังเพื่อนตัวยักษ์อ้าวถอยกลับก่อนมาขึ้นป้อมยิงมันจึกจึกจึกหูยตัวปกป้องฐานโคตรเยอะอืมเอาดิอะไรยิงมันให้ตายโอ้ยนักดาบยังอึดนี่เป็นไงจะเข้ามาในฐานฉันอย่างนั้นเหรออืมตายมาได้เวลาการนี่ออกจู่โจมแป๊บแป๊บฐานระเบิดอย่างแน่นอนมาจิ้วจิ้วเฮ้ยเอ้ยสุดยอดพลังธนูหูสังหารแกจงตายซะเถอะเออ เป็นไงล่ะเพื่อน เดี๋ยวตอนนี้กลับฐานแป๊บหนึ่งนะ เอาละมาดูที่พลทหารกันก่อน เราสามารถใช้แต้มโล่ในการอัปเกรดได้ อืม ดูสิโอ้ย Miner เฮ้ยโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย มีระเบิดกิฟฟิน อืม น่าสนใจ เดี๋ยวค่อยปลดล็อก ตอนนี้ก็อัปเกรดพลธนูหน่อยนะ Attack บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ได้มาแล้ว แล้วก็ Attack Speed ยิงไวขึ้น โอเค ไหนดูซิหุ้ย Advance นี่คืออะไรเอ่ย อืม รู้สึกว่าสามารถเปลี่ยนเป็นตัวระดับที่ อุ้ย เก่งกาจขึ้นกว่าเดิมได้ จัดไปสิ เอาตัวหอกมาก่อน เรียบร้อยครับผม จากนักดาบเป็นพลหอก เราก็หุยอัปเกรดอะไรกันดีเอ่ย พลังโจมตีก่อนละกันเออหุยเปลี่ยนหอกเป็นสีเขียว จากนั้นบวก เอช พี เฮ้ย อ่า จากนั้นก็ Attack แล้วก็ เอช พี เอ้า โฆษณาหมด <laughs> แม่ดูไม่ได้ เอาไปสู้ก่อนละกันนะ มาแล้วจ้าหุยดันบอสพอดีด้วย ไปเพื่อน มาปั๊บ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 ตัวขุดมาก่อน รู้สึกว่าเจ้าบอสกำลังจะมาในอีก อืม กี่นาทีนะ นี่ อือตัวนี้มาก่อน ตัวหอกสองตัวเอ้ย วิ่งอย่างไวเฮ้ย ศัตรูกำลังมาเพื่อน โอ้โหยปกป้องฐานให้ดี มาจึกจึกเฮ้ย จึกจึกโอ้โหยมันยิงแรงเหมือนกัน จู่โจมมันก่อนเพื่อน นั่นแหละ attack อย่าปั๊บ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 อืม อัพตัวขุด แล้วก็กลับมาป้องกันก่อนเพื่อน นี่ตัวขุดก็ทยอยทำงานหน่อย อืม เราอาจจะต้องอัปเกรดตัวขุดเหมือนกันนะ เฮ้ย รู้สึกว่าในด่านนี้เราสามารถเรียกเจ้าใจแอนได้ด้วย มาแล้วจ้า เจ้ายักษ์ใหญ่ โอ้โหยเฮ้ย ปกป้องฐานให้ดี โอ้ย โดนฟาดร่วง มา ตีกลับ อือหือกระเด็นเลย นั่นแหละ ฟาดมันสิอือปับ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 โอ้โหยมีตัวธนูช่วยยิงเฮ้ย สุดยอด โอ้โห ตายหรือยัง เฮ้ย ยังไม่จบ เอาละตอนนี้ก็ โอ้โหกำลังของเราค่อนข้างจะเยอะ ฟาดไป ใจแอนทุบกระเด็น อุ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย แม่สัตว์เลื้อยคลาน เหมือนเป็นไดโนเสาร์ มา จู่โจม ทีมของฉัน นี่ ลุมขยี้เจ้าบอสตัวใหญ่ โอ้โห ใจแอนตัวยักษ์ เอ้ย ทุบมันตาย เอาละเพื่อน คราวนี้ก็ มา ตัวขุดมาก่อน อ่า สักประมาณสี่ตัวแล้วกันนะ ศัตรูก็มีตัวขุดสามตัว อืม เฮ้ย มีตัวระเบิดด้วย ใช้สี่แต้ม มา แล้วก็ดูสิ อืม ตัวโยนระเบิดมาแล้ว อืม อยู่แนวหลัง แล้วก็ตัวพลทหารออกมาปกป้องด้านหน้าก่อน มีตัวธนูด้วย เพื่อใช้ในการแม่ support จากด้านหลัง มา จู่โจมไปก่อน เอาให้แบบว่าไม่ทันตั้งตัว นี่จึ๊กจึ๊กเอาดิ เฮ้ย จึ๊กจึ๊กโอ้โหยแล้วก็ defense เฮ้ย มันมีตัวระเบิดด้วย เรียกตัวระเบิดแล้วก็ใจแอนอีกสักสองตัวละกัน ลุย ไม่ต้องรอให้มันแบบว่าออกมาเต็ม ดูสิเพื่อนมาตัวระเบิดเฮ้ยไม่ทันทำอะไรเลยจึกเดียวตายหมอบไปซะโอ้โหเจอขนาดนี้ใจแอนทุบอย่าปุ้งปุ้งโอ้ยโยนระเบิดเฮ้ยคว้างระเบิดไปเพื่อนฐานแตกเออกระจอกจริงๆอืมอยู่ที่ด่านที่หกเจ้าบอสนี่อีกประมาณเลเวลสิบสามถึงจะเจอโอ้ยมีประมาณสามสิบด่านนะร้านค้าก็ขายอะไรเอ่ยโอ้โหมีให้ดูโฆษณาเพื่อรับไอเทมพิเศษจากเทพเจ้านกกริฟฟินกับเจ้าใจแอนสุดพิเศษอย่างนั้นเหรอรับทั้งคู่เลยแล้วกันนะตอนนี้ก็มาอัปเกรดนี่เจ้า Archer เปลี่ยนให้เป็นจอมเวทละกันนี่จากเจ้านักธนูกลายเป็นจอมเวทยอดเยี่ยมจริงๆอัปเกรดคาถาหน่อยละกันนะเปลี่ยนคาถาครับผมต่อไปก็นี่เจ้าโอ้โหเจ้าโทรอัปเกรดกระบองอือหือจากนั้นก็ เอช พี คราวนี้ก็นี่ตัวขุดอืมสามตัวสี่ตัวก่อนอุ้ยพลทหารมันมาแล้วอือหือเจอใจแอนของเราไปสองตัวรับรองเลยว่าต้องกลัวอย่างแน่นอนแล้วก็ตัวระเบิดไล่หลังละกันนะจากนั้นก็จอมเวทออกมาเลยติดๆเพื่อนนี่สักสามตัวมาแล้วหูยทีมของมันตีมันสินั่นแหละปุ้งโอ้โหยเฮ้ยโอ้ยโดนปาระเบิดเฮ้ยจอมเวทพลังสีม่วงเฮ้ยนั่นแหละอืมสอยมันตอนนี้ก็พลทหารแล้วก็โอ้โหหุยมันมีตัวด้านบนด้วยยังไงปล่อยจอมเวทมาเพิ่มเอาละตอนนี้โอ้โหตัวระเบิดนี่ค่อนข้างจะโจมตีเป็นวงกว้างสอยใจแอนมันก่อนเออนั่นแหละตอนนี้ใจแอนของเราก็เหลืออยู่ตัวหนึ่งอ่าสองตัวแล้วแม่รับรองเลยว่าฐานแตกแน่นอนอืมฟาดเข้าไปแล้วก็ระดมยิงพลังเวทใส่ปาระเบิดด้วยโอ้โหยอดเยี่ยมเลยเพื่อนคราวนี้ก็อยู่ที่ทะเลโอ้โหต้องปกป้องปราสาทจากเจ้าทหารพวกนี้เฮ้ยพลทหารออกมาขุดก่อนเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบหกวิก่อนที่เจ้าพวกนี้จะจู่โจมเรียกใจแอนนี่แล้วก็นักรบสองคนอาจจะต้องมีตัวระเบิดเพิ่มเติมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตัวระเบิดตอนนี้ก็นี่มันมาแล้วมาฟาดมันอุ้ยทหารมาอุ้ยแม่ไปถึงด้านหลังนี่ตายไปหนึ่งอุ้ยมันปาระเบิดใส่มาจู่โจมมันกลับสิเพื่อนโอ้โหทหารมาแม่เข้ามาลึกใจเย็นใจเย็นหืมนี่ฟาดล่วงนั่นแหละพลังเวทยิงใส่เฮ้ยโอ้ยทุบสองตัว เดินช้าเหลือเกินนี่เจ้าระเบิดเออมีปัญหาเยอะนี่ตอนนี้โอ้โหจะแอนตายเฮ้ยช่วยหน่อยจอมเวทนั่นแหละส่งพลังแม่ยอดเยี่ยมเหลือเกินเอาละคราวนี้ก็จอมเวทแล้วก็ นี่นักรบมาก่อน เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดฐานของเราบ้างนะ ตอนนี้ก็ขอทำการ นี่ใช้พลังหูยเรียกเจ้ายักษ์ออกมาสองตัว จู่โจม นี่จู่โจมแบบว่าขี้โกงไม่ทันตั้งตัว เฮ้ย เอาดิวะ มาใจแอนทั้งสองตัวเฮ้ยแม่ฐานพังแน่นอน อือดูสิเฮ้ย มันยิงแต่ตัวหลัง โอ้โหไม่สนใจตัวหน้า ทุบมันให้ตาย โอ้โห ตอนนี้ก็ขอกลับมาอัปเกรดสิ่งต่างๆเพิ่มเติมก่อน หอคอยของเราอัพการเพิ่มเงิน มาดูที่เจ้า miner นิดหนึ่ง มา speed ในการขุดปั๊บ จากนั้นก็นี่รถขุดอันใหม่ ตัวระเบิดอัปเกรด อืม เปลี่ยนถัง แล้วก็ เอช พี เออ เปลี่ยนหมวก เอาละคราวนี้ก็มาตัวขุดมาก่อน โอ้โห ปกป้องฐานจากเจ้าพวกนี้อย่างนั้นเหรอ อืม challenge mode อีกแล้วนะ เฮ้ย แล้วก็มีเจ้ากิฟฟอนกิฟฟินเหมือนกัน เอาพวกนักดาบออกมาก่อน อืม ตอนนี้ก็มีเจ้าใจแอนสักสองตัว เป็นสายแท้งที่ขาดไม่ได้จริงๆ แล้วก็เจ้านก เหลือเวลาอีกหกจะไหวหรือเปล่า ก็ต้องไหวอยู่แล้วสิ จู่โจมมัน เออ ตีมันก่อนได้เปรียบ มา โอ้โหพลทหารมา ตายอย่างว่องไว เฮ้ย แล้วเจ้านกด้านบนมันปาหอก โอ้โห จอมเวทออกมาหน่อย แม่ต้องสอยตัวด้านบน แม่เจ้าพวกนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ต้องใช้ตัวที่จู่โจมระยะไกล ถึงจะโจมตีบนฟากฟ้าได้ เรียบร้อยครับผม เลเวลสิบ อีกไม่กี่ด่านก็จะได้เจอกับเจ้าบอสแล้วนะ เราควรจะมาอัปเกรดเจ้านี่นิดหนึ่ง นี่เปลี่ยนหอกแล้วก็เปลี่ยนเกราะของเจ้ากิฟฟิน โอ้โห เป็นตัวสีม่วงโคตรเท่ โอ้โห ร่างสูงสุดโคตรเท่ ต่อไปเจ้าระเบิด อื้อหือ ระเบิดม่วงป๊าบ เปลี่ยนหมวก โอ้โห ระเบิดสูงสุดแม่โคตรโหด ต่อไปเจ้าใจแอน เจ้าโทรก็เปลี่ยนอาวุธป๊าบ โอ้ย อาวุธแม่โหดที่สุด คราวนี้ส่งตัวนี้ไปเลย ดูซิว่าตัวเดียวนี่จะสามารถเอาชนะในด่านนี้ได้หรือไม่ ไปเลยเพื่อน จู่โจม ตัวเทพมาแล้ว จึ๊ก โอ้โห นี่ เอ้า หอกโค้ง มาตอนนี้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ปาป้อมไม่เข้า อะไรวะเนี่ย ค่อยๆ ทยอยส่งมาเรื่อยๆ โอ้โห มันออกมาแล้ว ใจแอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละ โอ้ย ปาแรงอยู่ จึ๊ก พันสี่ เฮ้ย เฮ้ย ถอยก่อน เริ่มจะเสียเลือดเยอะ เอ้ย เข้าป้อมไป ไปเลยเพื่อน อ่า คราวนี้เอาชนะได้อย่างแน่นอน นั่นแหละ ยังแรง ทุบ โอ้โห ป้อมจะแตกด้วยค้อนของเจ้าตัวยักษ์แม่โหดจริงๆ เอาละได้เวลาการต่อสู้กับเจ้าบอส เราต้องมีตัวแท้งมาก่อน อ่า จากนั้นก็เรียกตัวขุดให้เต็มพิกัด เฮ้ย ศัตรูมาแล้ว มา จอมเวทเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ บุ้ง กระเด็น เฮ้ย ใจแอนปะทะใจแอน มาตอนนี้ก็รอเรียกเจ้าเออเจ้ากิฟฟินทุบหลังมันเออตายเอ้ยไอตัวโอ้โหมีมังกรด้วยเฮ้ยถอยก่อนมาตอนนี้ก็ขอไปที่แนวตั้งรับเฮือใจแอนตายมาเรียกเจ้านกแล้วก็ใจแอนอีกตัวหนึ่งนี่จู่โจมครับผมมากลับมาตั้งหลักได้เฮือ ฆ่าทหารม้ามาก่อนเฮ้ยโอ้โหใจแอนไม่รอดอืแต่ว่าคราวนี้อุ้ยจะไหวหรือเปล่ามาเรียกเจ้านกเฮ้ยปะทะกันโอ้ยนกอย่างเยอะมาเสียบด้านบนนี่เจ้าบอสด้านล่างตายแล้ว ขาดมังกรด้านบนอีกยิงไปจึ๊กโอ้โหเหลือแต่เจ้ามังกรแล้วคราวนี้ มาจงตายซะเฮ้ยรวมพลังหอกทิมแม่สะใจเหลือเกินเกมนี้โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะก็ชิวๆขำๆอัปเกรดทีมของเราต่อสู้ไปเรื่อยๆสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ